อ้าวนี่เราคำจดเป็นภาษาพม่ามาเหรอ
ภาษาใช่ค่ะ
คำจดภาษาไทยไม่ได้ใช่ไหม
ภาษาไทยไม่ได้ค่ะ
โอ้โหแล้วอย่างนี้ พี่จะส่งออเดอร์ยังไงเนี่ย อ่างั้นไม่เป็นไรอ่าคำไปพิมพ์ออเดอร์นะในแอปพลิเคชัน
ได้ค่ะ
NZChat มาให้พี่เป็นพิมพ์เป็นภาษาพม่าเลยนะ
ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพี่ดูจากตรงนี้เพราะว่าเราสามารถ translate ได้จากในแอปพลิเคชันเนาะ
ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพี่ส่งออเดอร์ให้นะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าเป็นน้ำสตรอเบอรี่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็น้ำเย็นหนึ่งขวดโอเคไหม
ค่ะ โอเคค่ะ
ถูกต้องเนาะ
ถูกต้องค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่ส่งออเดอร์ให้ค่ะ
ได้
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ